สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ TV ไม่มีทีวีอีกแล้วนะครับผมลืม วันนี้เราอยู่กันในแมป Tower of Hell นะครับหอคอยนรกอะ โอ้โหเรายังไม่ได้เล่นเลยเหลือ50เหลือ50วิแล้วเดี๋ยวไปแมปใหม่แล้วกัน โอ้อันนี้หนักกว่าเดิมอีกเหลือ0วิ โอเคโอ้ยเวลา14นาทีเลย ก็ <coughs> ก็ต้นคลิปเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าที่ผมตายคือมันยากจริงๆนะ มันมีไม่กี่เกมหรอกที่จะทำให้ไอเนี่ย เหงื่อผมออกได้อะแต่เกมนี้เป็นเกมหนึ่งในนั้นนะ มันยากจริงๆนะ ฮึบ โอ้ว อันนี้ก็คือความยากระดับต้นๆนะ เราจะพยายามกันนะครับ แต่ถึงไม่ถึงอีกเรื่องนึงนะ ฮึบ ฮึบ ว้าว มันต้องเล็งดีๆอ่ะ เกมนี้ผมตายเป็นผงเลยอุ้ย ศพใครวะเนี่ย เลโก้กระจายตรงนี้เล็งดีๆ ชิ้นมันเล็กฮึบ โอ้ยยังเกาะได้อยู่ฮึบ เฮ้ยมีอะไรบังด้วยมองไม่เห็นนะ โดดฮึบ โอ้อยู่บนหัวเลย โอ้ย เอาคุณผู้หญิง เอ้าเฮ้ยกลายเป็นผงไปแล้วเพื่อน โหตรงนี้มันอยู่บนหัวเลยใช่ไหมเนี่ย โดดยังไง โดดยังไง ฮัลโหล ความสนุกของแบบนี้ก็คือความยากนั่นเอง ยากแบบนรกแตกเลย แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนผ่านได้นะผมเห็นคนผ่านได้อยู่ แต่คนคนนั้นก็ไม่ใช่ผมอะอึ๊บ อึ๊บ ฮึบ ฮึบโอเค มาอยู่จุดนี้แล้ว โอ้มันจะไปยังไงไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะไปยังไงอ่ะ ขนาดไม่ใช่เกมผีเนี่ยยังเหงื่อออกมือเลย ชึบ เนี่ยมันติดอยู่ตรงเดียวเนี่ยติดไอ้สองแง่งเนี่ย อึ๊บโอ้ไปแมปอื่นนะครับ <laughs> ไปแมปอื่นเถอะ ตรงนี้มันเล่นยากอ่ะมันเล่นในมือถือนะ มา หมอกหนาขนาดนี้ PM 2.5 แน่นอน โดดไปปึ๊บ แมปแห่ง PM 2.5 อึ๊บ เลยอีก เอาใหม่นะ1 2 3ปึ๊บ ได้อะ เอามุมมองใกล้ๆแล้วกัน แล้วก็โดดอึ๊บ ไม่ติดกดไม่ติดกดไม่ติด <coughs> เสียงแหบนิดนึงนะครับวันนี้ อากาศมันเย็นกลางคืนก็เลยตื่นมาก็เลยเสียงเป็นเงี้ย ฮึบ ฮึบ เหลือ50วิ50วิแล้วยังไง อย่าไปยอมแพ้อย่าไปยอมแพ้อย่าไปยอมแพ้ โอเค เดี๋ยวเราแมปใหม่เลยแล้วกันนะ ผมจะพยายามให้มันแบบได้ไกลที่สุดแล้วกันเพราะว่าถ้าให้มันถึงเลยมันคงไม่ถึงหรอก0 วิแล้วมา แมปใหม่แล้วนะจ๊ะ ดูดิดูความสูงนั่นดิ โห ก็คือถ้าเกิดตายตรงจุดไหนไม่มีจุด save นะ ตายปุ๊บเริ่มใหม่ปั๊บ ไป ฮึบ ฮึบ โอ้อันนี้คือไม่ถึงไงก็ต้องมาเริ่มใหม่โอ้โหมีศพลงมาได้ไหมนะ ฮึบ ชึบ ไป ใจเย็นๆ ใจเย็นๆอันนี้คือบอกตัวเองนะไอ้คำว่าใจเย็นๆนะ ชึบ โอเค ตั้งใจเย็นนะ ฮึบ ฮึบ โอ้ยถึงแล้วครับ ตรงนี้น่าจะไม่ยากนะโอ้ยโอ้เกือบ ขอดูก่อนกระโดดตรงนี้เป็นเลเซอร์ใช่ไหม กระโดดนู่นไปนู่นโอเคไป ฮึบ ก็ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้แต่ได้อยู่ก็แปลว่าได้อยู่แหละ ไป โอ้ อะไรกันครับเนี่ย อ๋อ เอาก่อนเลยเพื่อน ใครเก่งใครเจ๋งเอาก่อนเลย นี่ไง อ๋อ ขอยืนดูอ่ะขอทำใจอ่ะ ฮึบ <laughs> ไม่เก่งไม่เจ๋งเลยอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย เขากระโดดขึ้นนี่ กระโดดขึ้นนี่ โอเค โอ้ยทำไมมีหลายทางอย่างเลยอ่ะ เอาทางนี้ไหม อ๋อมันมีทางให้ขึ้นอยู่โถแล้วก็กระโดด ปีนได้ไหมปีนได้ เฮ้ยทางนี้ง่ายทางนี้ง่าย พอเราก็โดดขึ้นไปโอเค ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ไปไหนต่อมีสองทางเลือกด้วย เอานี้แล้วกัน อะไรเลเซอร์หมุนนะผมคิดว่าเป็นไอติมไอติมแท่งอะ โอ้ เป็นกองล้อเลื่อนต้องโดดให้เร็วเลยอย่างเงี้ย โอ้โห Star Wars ชัด จัดไป โอ้โหเกือบได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองไปอีกทางหนึ่งโอเคไหม โอ้ยมีคนออกมาแล้วตัวตาเลย ถ้าใครหัวร้อนนะครับไม่แนะนำให้เล่นนะ เดี๋ยวก็จะเครียดเอาเปล่าๆมาดูผมเล่นเอาเนี่ย มาดูผมหัวร้อนดีกว่า เฮ้ยปุ๊บ โอเค แล้วก็ปีนตรงนี้ อย่าตกนะเฮ้ยตกอายเขานะเฮ้ย ฮึบฮึบโอเค โอเค ได้อยู่ ไป เดี๋ยวจะเอาไอ้ทางนู้นนะ เลเซอร์นี้เราไม่น่าจะเร็วแบบ ฟุบฟุบฟุบฟับอะนะ ลองเอาทางนี้มั้ง โอ้โหเลเซอร์เหมือนกันเลยนี่ว่ะ แต่แค่ทางนี้มันยังไง โอ้ยฟันปลาดิยะไปเลยแล้วกัน เร็วกว่าเมื่อกี้อีก <laughs> ไป เราลองหลากหลายนะฮะ อันนี้แมปเอียงเอ่ยโอ้ยสะพานหยุ่ยสะพานหยุ่ย สะพานเด้งสะพานเด้ง เอ้ยผมยังไม่เคยลองอันเนี้ย ไปดิ อุ้ยสะพานเด้งเฮ้ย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  โอ้ยโดดยังเซียนน่ะเอาดิ โอ้ยผมก็เซียนนี่วะเอ้ยผมก็เซียนผมมาเซียน นี่เป็นไง เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันเล่นกันยังไง เดี๋ยวโดดไปมั่วๆเดี๋ยวถึงตอนกระโดดจริงๆทำไม่ได้ ชึบ ปึ๊บ อ้าว โอ้โหทางตั้งใหญ่ เอาใหม่เอาใหม่ ชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบชึบแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็อันนี้ โดดขึ้นไป ไต่นี้ไต่นี้ แล้วก็ไอ้กลมๆข้างบนไป แล้วก็ไปไหนต่อ ฮึบ โอ้ โหหวาดเสียวหวาดเสียว ไอ้นี่มืดเหลือเกินวะเดี๋ยวขอปรับแสงก่อน โอ้เลเซอร์ เหยียบไม่ได้อะดิใช่ไหม ชึบโอ้โห <laughs> โอ้เอาอะไรนี่ใครวะเนี่ยเอ้ยนี่ไม่ใช่กู เอ้า เฮ้ยนี่มันตัวหน้าปกอะไรนี่วะเนี่ยเฮ้ย Roblox เขารู้ใจเราจริงๆเลยเฮ้ย <laughs> ก็โอเคนะฮะท่านผู้ชม สำหรับ เกม Roblox นะครับสำหรับ Tower of Hell เกมนี้นะก็เป็นเกมที่คนหัวร้อนไม่ควรเล่นเด็ดขาดเลยนะครับหรือถ้าใครอยากชอบความท้าทายนะครับแนะนำเลยแบบนี้นะครับ โคตรมันเลย โอเคคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะฮะหรือใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ให้นะฮะถ้าผมเล่นได้โทรศัพท์ผมไหวผมก็จะเล่นให้นะครับผม ฝากกดติดตามเยอะๆด้วยนะครับไป1,000 sub ไปด้วยกันนะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้ว เดี๋ยวขอเอาอวตารคืนกัน มันให้เป็นไอตัวเหลืองที่ผมเอาไว้ทำปกเยอะๆมาเฉยเลย เดี๋ยวเอาอวตารคืนก่อนแป๊บนึง ฮึบ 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 ฮึบฮึบ คนจริงเขาไม่รีตัวหรอกเว้ย เขาต้องเล่นจนกว่าจะตาย ฮึบ นี่โดนเลยนี่เอ้ย มา มันต้องเป็นตัวนี้สิวะโอ้โห